ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพและเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กระผมพรชัยวิทยาเลิศพันธ์สมาชิกวุฒิสภาครับ วันนี้ผมขออนุญาตมีส่วนร่วมในการอภิปรายร่างพรบค่าตอบแทนผู้เสียหาย โดยผมอยากจะอธิบายว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกฎหมายนี้จากการเป็นเพียงแค่ตาข่ายนิรภัยสู่ความเป็นสะพานแห่งความยุติธรรมได้อย่างไรครับ ท่านประธานครับเมื่อเราพูดถึงความยุติธรรมเรามักนึกถึงภาพตราชั่งที่เที่ยงตรงสงบนิ่งแต่ในความเป็นจริงมือที่บริหารจัดการตราชั่งนั้นคือมือของมนุษย์และกลไกแห่งกระบวนการยุติธรรมอันซับซ้อนนี้แม้จะถูกขับเคลื่อนด้วยเจตนาอันดีเพียงใดแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะสะดุดผิดพลาดหรือแม้แต่บทขยี้ชีวิตของคนบริสุทธิ์ได้เสมอร่างพรบฉบับนี้จึงเปรียบเสมือนตาข่ายนิรภัยหรือว่า safety net ที่รัฐพยายามจะขึงไว้รองรับประชาชนผู้โชคร้ายเหล่านั้นเป็นเหมือนหลักประกันความผิดพลาดที่รัฐออกให้เพื่อยอมรับว่าหากระบบยุติธรรมจับแพะได้จะชดเชยค่าเสียหายให้กับแพะเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นช่วงระหว่างการคุมขังหรือการพิจารณาคดีในขั้นตอนใดซึ่งโดยหลักการแล้วเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและเป็นก้าวที่สำคัญอย่างยิ่งครับ ผมต้องขอปรบมือแต่อาจจะยังไม่เต็มมือนักนะครับให้กับคณะรัฐมนตรีตลอดจนคณะกรรมาธิการทั้งสองคณะของวุฒิสภาที่ได้กลั่นกรองร่างกฎหมายฉบับนี้มาข้อดีที่เห็นได้ชัดและเป็นเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็คือการขยายความคุ้มครองไปถึงผู้ต้องหาซึ่งเป็นการเคารพให้กับหลักการสากลว่าบุคคลย่อมถูกสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์การเปลี่ยนคำว่าสามีภรรยาเป็นคู่สมรสก็เช่นเดียวกันครับมันไม่ใช่การแค่คำนะครับแต่วันเป็นการแก้ทัศนคติของรัฐให้ทันโลกและให้ทันสมัยกับกฎหมายฉบับอื่นอย่างเช่นพรบสมรสเท่าเทียมการกำหนดให้เงินเยียวยาไม่อยู่ในการบังคับคดีก็เป็นการการันตีว่าเงินก้อนนี้จะถึงมือผู้เดือดร้อนจริงๆนี่คือรากฐานที่มั่นคงครับ แต่ท่านประธานที่เคารพครับบนรากฐานที่ดีนี้ยังมีรอยร้าวและช่องว่างที่น่ากังวลอยู่4ประการตามสไลด์นี้ครับซึ่งหากเราปล่อยผ่านไปตาข่ายนิรภัยที่ว่านี้ก็อาจจะมีรูโหว่ขนาดใหญ่พอที่จะรองรับผู้ที่ควรได้รับการเยียวยาทุกคนได้ครับ รอยร้าวแรกและรอยร้าวที่2นะครับก็คือนิยามที่คลุมเครือและอำนาจที่เสี่ยงอันตรายครับประเด็นแรกนะครับนิยามของทายาทที่กว้างจนน่ากังวลตามร่างมาตราที่6แม้ผมจะชื่นชมกับการขยายนิยามนะครับแต่คำว่าบุคคลใดๆซึ่งให้อุปการะหรืออยู่ในอุปการะนั้นมันเป็นเหมือนการเขียนเช็คเปล่าที่ไม่มีตัวเลขกำกับครับมันกว้างเกินไปจนอาจจะเกิดปัญหาในการตีความว่าใครคือผู้อุปการะต้องอุปการะนานแค่ไหนมีหลักฐานอะไรเรื่องนี้จะกลายเป็นภาระการพิสูจน์ของประชาชนและเปิดช่องให้เกิดการใช้ดุลพินิจที่อาจไม่เป็นธรรมได้ผมเชื่อว่าเราต้องมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนกว่านี้ครับ ส่วนประเด็นที่ 2 ก็คืออำนาจของกรรมการนะครับซึ่งอาจจะกลายเป็นดาบสองคมหรือว่าศาลเตี้ยได้ตามร่างมาตรา 19/1 และร่างมาตรา 20 นี่คือจุดที่อันตรายที่สุดของพรบนี้เลยครับการให้คณะกรรมการมีอำนาจจ่ายค่าทดแทนให้ผู้ต้องหาในกรณีอัยการสั่งไม่ฟ้องเพราะพยานหลักฐานไม่เพียงพอนั้นเป็นคนละเรื่องกับการพิสูจน์แล้วว่าบริสุทธิ์นะครับเพราะว่าในทางปฏิบัติอัยการอาจจะสั่งไม่ฟ้องเพราะหาหลักฐานมามัดตัวไม่ได้หรือว่าตำรวจรวบรวมหลักฐานมาได้ไม่เพียงพอแต่ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นไม่ได้กระทำผิดแล้วหากต่อมามีผู้เสียหายไปฟ้องคดีเองไปรวบรวมหลักฐานเองจนสุดท้ายมีหลักฐานแน่นหนาเพียงพอนะครับแล้วศาลพิพากษาลงโทษจะเกิดอะไรขึ้นครับรัฐได้ใช้เงินภาษีของพวกเราทุกคนไปจ่ายเยียวยาให้กับคนผิดไปแล้วนี่คือความย้อนแย้งที่น่ากังวลอย่างยิ่งเรากำลังสร้างระบบที่คณะกรรมการทำหน้าที่คล้ายศาลไปตัดสินความบริสุทธิ์เสียเองหรือไม่ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับการจ่ายค่าทดแทนควรจะเกิดขึ้นเมื่อคำพิพากษาถึงที่สุดให้ยกฟ้องหรือเมื่อมีหลักฐานชัดแจ้งว่าเป็นการกลั่นแกล้งโดยเจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้น รอยร้าวที่ 3 และ 4 ผมขอรวมตั้งคำถามว่าร่างพรบนี้ยังเยียวยาได้ไม่เต็มที่ในเวลาที่จำกัดเกินไปหรือไม่ครับรอยร้าวที่3นะครับคือนิยามของค่าทดแทนที่ไม่ครอบคลุมความเสียหายที่แท้จริงของชีวิตกฎหมายฉบับนี้ยังมองความเสียหายในมิติที่แคบเกินไปครับคิดแค่ค่ารักษาพยาบาลค่าขาดผลประโยชน์ทำมาหาได้แต่ชีวิตของคนคนหนึ่งอาจจะพังทลายจากการถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมซึ่งชีวิตของคนเนี่ยมันมีค่ามากกว่านั้นครับนักศึกษาที่หมดอนาคตเพราะถูกจับกลุ่มหมดสิทธิในการได้รับทุนไปศึกษาต่อนักธุรกิจที่ล้มละลายเพราะเสียชื่อเสียงครอบครัวที่แตกแยกสิ่งเหล่านี้คือต้นทุนชีวิตที่กฎหมายฉบับนี้ยังไม่ได้คำนวณเข้าไปครับและประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือกำหนดเวลา2ปีที่สั้นจนเกินไปการกำหนดให้ผู้เสียหายหรือผู้ถูกกล่าวหาต้องยื่นคำร้องภายใน2ปีนั้นผมมองว่าเป็นการมองจากมุมมองของนักกฎหมายจากผู้บังคับใช้กฎหมายไม่ใช่มุมมองของผู้ที่เจ็บปวดครับคนที่เพิ่งพ้นจากคดีความเพิ่งออกจากเรือนจำหรือเหยื่ออาชญากรรมที่บอบช้ำเขาไม่ได้พร้อมที่จะเดินเรื่องเอกสารในทันทีครับบางคนเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีสิทธินี้นะครับการจำกัดเวลาไว้แค่2ปีจึงอาจเป็นการตัดสิทธิของคนที่เปราะบางที่สุดไปอย่างน่าเสียดายผมเห็นด้วยกับข้อเสนอของกรรมาธิการพัฒนาการเมืองอย่างยิ่งว่าควรขยายเวลาเป็น10ปีเพื่อให้เวลาพวกเขาได้ตั้งหลักและเข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างแท้จริงครับทีนี้เราลองมากางแผนที่โลกแห่งความยุติธรรมดูบ้างนะครับว่าประเทศที่เจริญแล้วเขาจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างเรื่องแรกที่เยอรมนีนะครับการที่อัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยมันมีความหมายมากกว่าบ้านเราเพราะในระบบไต่สวนอัยการมีบทบาทเชิงรุกในการหาความจริงตั้งแต่ต้นแต่ประเทศไทยไม่ใช่ การสั่งไม่ฟ้องของเขาจึงหมายถึงรัฐตรวจสอบแล้วและสรุปว่าไม่มีความผิดไม่ใช่แค่หาหลักฐานไม่พอครับส่วนที่อังกฤษยิ่งเข้มงวดกว่านะครับการถูกยกฟ้องไม่ได้แปลว่าจะได้เงินโดยอัตโนมัติคุณต้องเข้าเกณฑ์ที่เรียกว่า miscarriage of justice หรือต้องมีหลักฐานใหม่มายืนยันอย่างสิ้นสงสัยจริงๆว่าคุณบริสุทธิ์จริงๆอย่างเช่นผล DNA ที่เพิ่งค้นพบที่อังกฤษเขาแยกชัดเจนระหว่างไม่ผิดกับบริสุทธิ์ครับส่วนอีกเรื่องนะครับก็คือขอบเขตการเยียวยาคือการสร้างชีวิตใหม่ไม่ใช่แค่การจ่ายบิลในหลายมลรัฐของอเมริกาเขามีกฎหมาย Wrongful Conviction Compensation Act นะครับซึ่งคำนวณค่าเสียหายเป็นเงินก้อนใหญ่บางรัฐสูงถึง 100,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือ 3 ล้านบาทต่อปีสำหรับคนที่ต้องติดคุกฟรีที่ล้ำกว่านั้นนะครับคือการเยียวยาที่ไม่ใช่แค่ตัวเงินครับเขาให้ทั้งการล้างประวัติอาชญากรรมนะครับบริการการให้คำปรึกษาสุขภาพจิตการฝึกอาชีพสิทธิประโยชน์ทางการศึกษานี่คือการสร้างชีวิตใหม่ไม่ใช่แค่ค่าเสียหายครับท่านประธานครับบทเรียนที่ 3 ก็คือกระบวนการเข้าถึงนะครับรัฐต้องเป็นฝ่ายเข้าหาประชาชนในกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียเมื่อศาลสั่งยกฟ้องรัฐจะเป็นฝ่ายริเริ่มกระบวนการจ่ายค่าทดแทนเองเลยครับภาระอยู่ที่รัฐไม่อยู่ที่ประชาชนเพราะเมื่อระบบของรัฐทำผิดพลาดรัฐก็ควรจะต้องมีหน้าที่เชิงรุกในการเยียวยาครับและที่ประเทศเอสโตเนียเองนะครับซึ่งเป็นรัฐบาลดิจิทัลเต็มรูปแบบทุกอย่างทำผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ครับประชาชนไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่รออีเมลจากรัฐซึ่งสรุปค่าเสียหายที่ประชาชนต้องได้รับมาถ้าตรวจดูแล้วถูกต้องกดรับไปเงินเข้าบัญชีเลยครับโปร่งใสรวดเร็วตรวจสอบได้ลดการใช้ดุลพินิจลดการคอร์รัปชันผมเชื่อว่ารัฐไทยก็ควรดำเนินการตามตัวอย่างที่ดีอย่างนี้ทำไมเราต้องให้ผู้เสียหายเป็นผู้ริเริ่มกระบวนการขอรับค่าเสียหายเองในเมื่อมันเป็นสิทธิของเขาที่ควรจะได้รับครับท่านประธานครับเพื่อเปลี่ยนตาข่ายนิรภัยที่ยังมีรูโหว่นี้ให้กลายเป็นสะพานแห่งความยุติธรรมที่แข็งแกร่งผมขอเสนอพิมพ์เขียว4ข้อตามในสไลด์นี้ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงเลยครับ ข้อแรกกำหนดเงื่อนไขการจ่ายเงินให้ชัดเจนเราต้องแบ่งเกณฑ์ครับกลุ่มแรกคือการเยียวยาโดยอัตโนมัติสำหรับกรณีศาลยกฟ้องเด็ดขาดหรือมีหลักฐานเชิงประจักษ์ใหม่เช่น DNA มาพิสูจน์ความบริสุทธิ์โดยปราศจากข้อกังขาใดๆกลุ่มที่2คือการเยียวยาโดยใช้ดุลพินิจสำหรับกรณีอัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับเพราะเข้าข่ายฟ้องปิดปากหรือ SLAPP หรือฟ้องเพื่อกลั่นแกล้งเท่านั้นไม่ใช่แค่เพราะหลักฐานหรือสำนวนคดีที่ตำรวจเตรียมมาให้อ่อนหรือไม่รัดกุมครับข้อที่2นะครับก็คือการขยายขอบเขตการเยียวยาให้เป็นแพ็กเกจฟื้นฟูชีวิตให้ได้อย่างแท้จริงตามหลัก 5R ครับโดยการเยียวยาไม่ใช่แค่ restitution ที่เป็นตัวเงินนะครับต้องมี rehabilitation ฟื้นฟูจิตใจ reintegration คืนสู่สังคมด้วยการล้างประวัติและช่วยหางาน recognition คือการคืนศักดิ์ศรีด้วยคำขอโทษอย่างเป็นทางการจากรัฐและ rights คือการรับรองสิทธิในอนาคตอย่างเช่นทุนการศึกษาให้กับผู้ที่เสียสิทธิในการศึกษาไป หรือทุนการศึกษาและค่าเลี้ยงดูบุตร ในกรณีที่การถูกดำเนินคดีหรือการจองจำนั้นทำให้เสียความสามารถในการเลี้ยงดูบุตรไปด้วยครับข้อที่3นะครับก็คือการขยายเวลาเป็น 10 ปีพร้อมระบบแจ้งสิทธิ์เชิงรุกนอกจากขยายเวลาแล้วต้องกำหนดเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการแจ้งสิทธิเป็นลายลักษณ์อักษรใช้เทคโนโลยีเช่นส่ง SMS หรือแอป Alert แจ้งเตือนโดยตรงนะครับเพื่อให้สิทธิ์วิ่งเข้าหาประชาชนไม่ให้ประชาชนจะต้องเรียกร้องสิทธิด้วยตนเองครับและข้อสุดท้ายก็คือการสร้างแพลตฟอร์มยุติธรรมปลายนิ้วนะครับพัฒนาแอปพลิเคชัน One Stop Service ให้ประชาชนยื่นเรื่องติดตามสถานะได้แบบเรียลไทม์นัดหมายผ่านวิดีโอคอลเพื่อความโปร่งใสรวดเร็วและลดภาระของทุกคนครับ ท่านประธานที่เคารพครับการมีกฎหมายเยียวยาที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับไม่ใช่แค่เรื่องสวัสดิการแต่มันคือดัชนีวัดความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมไทยในสายตาชาวโลกผมขอให้การพิจารณากฎหมายฉบับนี้เป็นจุดเริ่มที่เราจะร่วมกันสร้างสะพานที่แข็งแกร่งนำพาผู้ที่ถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมกลับคืนสู่ชีวิตที่มีคุณค่าและศักดิ์ศรีอีกครั้งดังคำกล่าวที่ว่าเครื่องชี้วัดสังคมที่ยุติธรรมอย่างแท้จริงไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราปฏิบัติต่อผู้มีอำนาจดีขนาดไหนแต่อยู่ที่ว่าเราจะเยียวยาผู้ที่ถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมได้ดีเพียงใด ขอบพระคุณครับ